เอาละครับถึงตรงนี้นะครับ
เดี๋ยว ใครร้องก่อนทำไมสีส้มร้องก่อนทุกทีอ่ะ ไม่เข้าใจ
เอายังไงดีใครจะร้องก่อน
ฟังฉุบ
ได้
ผู้หญิงเอาชมไม่ใช่ใครได้ร้องก่อนเลยเหรอ
นี่เลย
ดูจากความสวยก็รู้แล้ว
เฮ้ย แก้วจำไว้น้องดินดีคือดินดำเพราะนั้นคนดำคือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
เหรอ ใช่ละเซ
แต่ยังไงเราก็ต้องชอบดินขาวอยู่ดี พร้อมไหม
เอาละครับ ตั้งสติให้ดีเอาหนึ่งสอง
น้องก่อนใช่ยากจะดีนะ
โจรนี้ตัดสินว่าใครจะเป็นเจ้าจักรวาลแห่งนี้
เธอเห็นท้องฟ้า ฉันเก็บเอาไว้ให้เธอ แม้แต่เป็นเช่นนั้นเสมอ
เพลงเก่ามาก
โอเค
เพลงพี่เก่ามาก ต้องเพลงใหม่ๆครับ
เชิญครับ
ฟ้ายังฟ้าอยู่ ฟ้ายังสดใสฟ้ายังฟ้าอยู่
โอเคครับผ่านครับเชิญครับ
นี่ต้องคนนี้
ครับเชิญครับ
ฟ้ายังมีมนต์
เอาละฮะพอแล้วฮะเสียงไม่ดีพอแล้วฮะ
ดูเขานี่ดูแล้วจำและนำไปใช้ ฟ้าถ้าไม่ส่งมาให้เธอ ขอบคุณมากครับ
ท้องไปไหนมีแต่ฟ้า อีกคนละไอ้นุ่นกับฟ้ายังฟ้าอยู่ ไอ้นี่ก็ฟ้าเขาเอาท้องฟ้า
เอ๊ะพี่นี่ ไปหมดแล้วนะเนี่ยพี่เนี่ย คำว่าฟ้านี่มันยังไงเนี่ยพี่
โอเคครับถือว่าผ่านครับ
ถูกไหมครับ
ถูกครับ
ถูกครับเอ๊ะทางนั้นผมนี่
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ต่อไปเพลงนี้ผมจะเอาเพลงของใครบางคนมาฆ่าตัวเขาเอง
เวลาครับเวลา
bye bye ท้องฟ้า bye bye สายลม ใจดวงกลม
พี่ผมยอมไม่ได้โดนหยามขนาด
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
โดนหยามไม่เท่าไหร่เมื่อกี้ตั้งใจจะร้องด้วย
ไม่เป็นไร สนเดี๋ยวพี่จัดเพลงนี้ให้ ผีฟ้า
มีไหมมีไหมมีไหม มา
เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า ฟ้าคงส่งให้ฉันมาเจอ ได้พบเธอ ให้เรารักกัน
แก้มเชิญครับ
ฟ้ายังมีตา ที่ฟ้านำเธอมาร่วมทางอยู่กับฉัน
โอเคครับ ครับเร็วครับส้มครับส้มครับ
ไม่มี อีกแล้ว เธอไม่ได้เหลือสักอย่าง
เพลงของพี่นิ่มสีฟ้า
ได้แล้ว มันต้องมี create กันบ้าง มีบ้าง เปล่า
ไม่เชื่อเลยนะครับความหายนะจะบังเกิดขึ้น และมาจากฝีมือและน้ำมือนะครับของน้อง biethestar ช็อกมากเลยครับกับเพลงเมื่อสักครู่นี้ กับพี่ตันครับเป็นไงครับแก้ข่าว
ยังมีอยู่ครับยังมีอยู่ไม่ได้เปล่าเปล่าเปล่า เดี๋ยวคือเป็นผู้ใหญ่เนี่ยให้โอกาสเด็กได้ไหมครับ
จริงๆจะมีเพลงอะไรมาแก้ครับได้ครับ
ผมมีเพลงแก้ครับผม
เชิญครับ
ไม่ได้ฮะหมดแล้ว
พี่เป็นผู้ใหญ่
ขอโทษครับพี่เด็กนั่นเลยครับ
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยว
น้องมอสก่อน
สุดแต่ใจ จะไฟฟ้า
แดดร้อนฝนตกเธอก็มา ให้เหนื่อยเมื่อยล้าฝนซาเธอก็ไป
มันทดแทนความอับอายไม่ได้หรอกครับ ฟังมาสองเพลงมาแก้เพลงเดียวไม่ได้ฮะไม่ได้ไม่ได้
เพลงเมื่อกี้ไม่เท่าไหร่ครับแต่ผมชอบเพลง ไปเที่ยวครับ
อันนี้มันแล้ว
สุดแต่ใจเลย
สุดแต่ใจ จะไฟฟ้า เดี๋ยวเจอกระบวนการมนุษย์ไฟฟ้าพี่
บ้านเมืองต้องมีกฎหมายนะครับ ทำกันเล่นๆแบบนี้ไม่ได้
ลงใครชนะ
สรุปสีเขียวชนะ เพราะฉะนั้นนะครับเป็นไปตามกติกาที่เราบอกไว้ต้องมีการปั่นจิ้งหรีดประกบคู่เช็คเลย
เช็คไป
5 รอบเช็คเลยครับ ปีไหนปีหนึ่งปีหนึ่งเช็คปีหนึ่งปีสองปีสองปีสี่ ปั่นเลยจับปั่นเลย
หน้าเลยหน้าเลย เราจะปล่อยให้ทีมสีส้มนะครับสำเร็จโทษตัวเองไปก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรากลับมาพูดคุยกับพวกเขากันนะครับซึ่งวันนี้เขาขนโชว์ดีๆมาฝากเราเต็มเลยนะครับแต่จะเป็นโชว์อะไรนั้นพักสักครู่เดียวครับ
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ